สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกบ้านอาทุกคนนะครับ มาแล้วนะครับลาภลอยม้าสีหมอกนะครับ อาจารย์กอนะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ ป้อมเมืองลำดวนนะครับงวดวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับได้ตัวไหนนำมาดูนะครับคำเตือนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ผมดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับเจ้าแรกนะครับ อาจารย์กอนะครับงวดวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับ บนนะครับให้7กับ1นะครับ จับ3ตัวจะได้ต่อไปนี้นะครับ4 2 1 5 1 9 2 7 9นะครับ2ตัวก็มี1 2 1 4 1 9 2 4 2 7 2 9 4 2 5 1 5 9 7 9 7นะครับผม ฟังอีกเที่ยวหนึงนะครับ อาจารย์กอนะครับงวดวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับ บนนะครับให้7กับ1นะครับล่างนะครับให้1กับ5นะครับ จับคู่3ตัวนะครับ ก็จะได้ต่อไปนี้นะครับ4 2 1 5 1 9 2 7 9นะครับ2ตัวก็มี1 2 1 4 1 9 2 4 2 7 2 9 4 2 5 1 5 9แล้วก็สุดท้ายก็คือ97นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็มาดูนะครับลาภลอยนะครับงวดนี้ให้นะลาภลอยนะครับ บนนะครับ ให้นะครับ3ตัวนะครับ6 2 8 6 0 8นะครับ2ตัวก็มี2 8 2 1 2 3 0 3 0 1 0 8นะครับ ล่างก็ให้นะครับ4 0 2 0 4 2 4 6 4 7 2 7 2 6 2 2นะครับลาภลอยนะครับงวดที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับ3ตัวนะครับให้6 2 8 6 0 8 2ตัวก็2 8 2 1 2 3 0 3 0 1 0 8นะครับ ล่างก็ให้นะครับ4 0 2 0 4 2 4 6 4 7 2 7 2 6 2 2นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่าง เป็นแค่แนวทางเพื่อ จะเพื่อนให้ท่านพิจารณานะครับ ก็มาดูมาสีหมอกนะครับมาสีหมอกให้นะครับ บนนะครับ1กับ5นะครับจับคู่2ตัวจะได้ต่อไปนี้นะครับ1 3 1 8 5 3 5 8นะครับล่างนะครับ ให้เด่นนะครับ4กับ7นะครับ จับ2ตัวก็จะได้0 4 6 4 0 7 6 7นะครับ มาสีบอกให้งวดวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับ บนนะครับ1กับ5นะครับจับคู่2ตัวนะครับ1 3 1 8 5 3 5 8นะครับ ล่างนะครับ เด่นนะครับ4กับ7นะครับ จับคู่จะได้0 4 6 4 0 7 6 7นะครับ มาสีหมอกวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับผม
รับช่างคอมพิวเตอร์นอกสถานที่ โทร 086-655-7112 ID ไลน์ 1921682543 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
ก็มาดูวันต่อนะครับแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับแม่น้ำหนึ่งนะครับให้เน้นนะครับเลข2นะครับ3ตัวแม่น้ำหนึ่งให้นะครับ297นะครับ2ตัวก็มี97 29 27แล้วก็18นะครับแม่น้ำหนึ่งให้นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม มาดูเจนุชนะครับเจนุชงวดวันที่1นะครับเดือน9ปี64นะครับเจนุชนะครับ บารมีมหาเฮงนะครับงวดนี้ให้นะครับ813นะครับ2ตัวก็มี47นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกอย่างไม่มีใครรู้นะครับหวยออกตัวไหนนะครับผม ก็มาดูนะครับป้อมเมืองดวนให้นะครับงวดวันที่1เดือน9ปี64นะครับ ป้อมเมืองดวนให้นะครับบนนะครับ697นะครับวิ่งนะครับ9กับ6นะครับผมล่างนะครับมี74นะครับวิ่งนะครับ7กับ4นะครับ ชอบก็เก็บไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมทุกอย่างเป็นแค่สูตรและแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับหวยออกตัวไหนนะครับผม ก็ ลองพิจารณาดูนะครับชอบก็เก็บไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มาดูนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เลขคนที่ซื้อเยอะที่สุดนะครับงวดวันที่1นะครับเดือน9นะครับปี64นะครับคนที่ซื้อเยอะที่สุดนะครับอันดับ1ได้แก่89นะครับอันดับ2ได้แก่47นะครับอันดับ3นะครับได้แก่97นะครับอันดับ4นะครับ29นะครับอันดับ5นะครับ469นะครับอันดับ6นะครับ59นะครับอันดับ7นะครับ27นะครับอันดับ8นะครับ18นะครับอันดับ9นะครับ64นะครับอันดับ10แล้วก็สุดท้ายนะครับ58นะครับผม ชอบก็แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับพิจารณาเองนะครับ ตัวเด่นที่สุดนะครับงวดนี้นะครับหัวที่ชนกันที่มากที่สุดนะครับก็มี 9 7 4 9นะครับแล้วก็18นะครับผม ก็ ชอบก็ แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เด่นที่สุดงวดนี้นะครับก็คือ97นะครับ97นะครับ แล้วก็49นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับงวดนี้นะครับใครชอบก็ แคปไว้นะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับดูแล้วชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับงวดนี้นะครับรวยๆปังๆนะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ